สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมือกล้อง
สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะ
สวัสดี FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
ค่ะ
รวมไปถึงสวัสดี FC ช่อง YouTube และก็ Facebook Fanpage ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิร์ดสุภูสุคนนะครับ
ค่ะ นี่เขามีเสื้อช่องแล้วนะคะ
โอ้ คืองามแท้
<laughs> อันชมดีเจแม่นบ่ <laughs> เขามีเสื้อช่องแล้วนะคะนี่พี่น้องเห็นหัวอยู่หน่อยหนึ่ง
บ่ ชมรูปแหมรูปมีเสื้อ
ว้ายชมเสื้อต้องว่าจังสิแม่ชมเสื้อ
นี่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 มีคือกันนี่
นี่นะคะ แต่รูปไม่ตรงปกนะคะ
ฮะ
เนื่องจากว่า
เอ้ยหน้าผากคือกันอยู่เว้ย
รูปตั้งแต่หลายปีมาแล้วค่ะ
หน้าผาก คือกันอยู่
<laughs> นี่แหละหน้าผากกว้างๆนี่แหละ
หน้าผากขี้ตัววะ
<laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ย
หน้าขี้ตัว
เป็น เสื้อที่เฮาเฮ็ดมาใส่ ถ่ายคลิปนะคะ แต่มี FC สนใจอยากได้ กะทักหาสาวน้ำยืนได้ละกันเนาะเบอร์โทรอยู่หน้าปกช่องนะคะ
เบอร์โทรกับ
จ้ะ
ID ไลน์
เบอร์เดียวกันพร้อมเพย์ก็อยู่ด้วยกันเลย
อันเดียวกันบ่ โอ้พร้อมเพย์ด้วยพร้อมเปย์ด้วย
เบอร์นั่นล่ะค่ะ เปย์มาได้หลายโลด <laughs> เปย์มาเล่หลายโลดเดี๋ยวสิไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่งแล้วก็คลิปนี้เฮาสิเว้ากันถึงเรื่องนี่เห็นอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์โพสต์ว่าจังใดนะโพสต์ถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง
มันพูดว่าวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งเข้าห้องบันทึกเสียงเพลงใหม่
ค่ะ ค่ะ
สร้างบ่สมน้องฮัก
ค่ะ
พี่บิ๊กติดงาน
บุ้ยพี่บิ๊ก <laughs> แม่นบ่
มือก็พี่ส่วนตัวแล้วเนาะขนาดจินตลายังพี่เนาะ จินตลา
เอาพี่บิ๊กก็พี่บิ๊ก
พี่บิ๊กติดงานส่งกำลังใจไปให้นะครับสู้ๆน้องลาเพิ่นว่าเนาะนะครับนี่
จ้า จ้าเพิ่นก็เป็นกำลังใจ
อืม
ก็เป็นอ้ายเป็นน้องกันล่ะเป็นอาจารย์ไปในตัวนำค่ะเพลงสร้างบ่สมน้องฮักนี่แต่งโดย
อืม อืม อาจารย์บิ๊ก
อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นี่เนาะ
แม่น
อุ้ยถือว่ายุคนี้เนี่ย ผลงานปลายปากกาเพิ่นนี่สุดยอดแฮงเด้
ต้อง ต้องเพลินล่ะ
ต้องเพิ่นละเลยเนาะ
แม่นต้องเพลินล่ะโดยเฉพาะกลอนลำ
เอ้ย ก่อนลำม่วนๆ
ต่างๆเนาะ
แม่น
แล้วก็เป็นเพลงผู้ใดได้เพลงอาจารย์บิ๊กไปช่วงนี้ได้เกิด
ฮอต ได้เกิดนะเนาะ
แม่นฮอตได้เกิดสุคน
แม่ บัดตานี่เนี่ยมาถึงคู่นี้แล้ว
อืม
แม่จินตลาภูลลาภ
พี่
โอ้พี่ เอื้อยจินตลาภูลลาภ
เออไอ้จินตลาพูนลาภเออแม่น
กับอีหลาอุ๋งอิง กับอีหลาอุ๋งอิงแล้วมื้อนี้อีหลาอุ๋งอิงไปใส่เสียง
อืม อืม
ซึ่งเฮาเว้าไปเบิ่งหัน
แม่น
เห็นภาพแห่งความประทับใจเบิ่งหันที่ว่าอีหลาเอามาไล่ไปขอพรครูตั้มเอากระเช้า
อืม เอากระเช้าของขวัญเนาะ
จ้ะแล้วก็มีกำลังใจจาก FC หลายๆ ท่านมาเป็นกำลังใจฮอดห้องอัด
แม่น
นะคะ แม่ฮักบุรีรัมย์
800,000 สตูดิโอเนาะ
แม่น เอาช่อดอกไม้ เอาช่อดอกไม้เงินมาเป็นกำลังใจกะ เฮาก็ส่งกำลังใจไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งนำ
แม่น
อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์ก็ส่งกำลังใจไปคือกัน
ผ่านโพสต์ไป
แม่น เป็นหยังล่ะบัดนี้ เพิ่น
ไปบ่ได้ ติดงาน
เพิ่นคือได้จั่งซี้เนี่ย เพิ่นคือได้โพสต์ขึ้นมาแบบนี้ แล้วเพิ่นโพสต์อีกอยู่นะ แล้วเพิ่นโพสต์อีกนะ เห็นบ่
เพิ่นโพสต์
เห็นเพิ่นโพสต์อีกบ่
โพสต์
ฮะ
หลายโพสต์อยู่ เพราะว่า เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง
บ่ เว้าถึงเรื่อง
ว่าติดงานหยัง
วันวาเลนไทน์นี่แหม
โอ้
เนี่ย อาจารย์บิ๊กภูมารินทร์เนี่ย หนึ่งล่ะเพิ่นโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋ง ว่า
นี่
ว่าเข้าห้องบันทึกเสียงเพลงใหม่มื้อนี้ สร้างบ่สมน้องฮัก พี่บิ๊กติดงาน เห็นไหม
พี่บิ๊ก
ส่งกำลังใจไปให้นะครับ สู้ๆ น้องหล่าอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง เพิ่นว่า บัดตานี้ 14 กุมภาพันธ์ สำหรับคนอื่น
เป็น
คือวันวาเลนไทน์ แต่สำหรับเรา 14 กุมภาพันธ์ คือวันราชภัฏ เพิ่นว่า <laughs> แฮชแท็กเด็กราชภัฏอย่างเราเรา ว่าซั่น เอาละว่า สาวน้ำยืนกับ ม.ราชภัฏอุบลคือกันพี่น้อง แต่คณะครุศาสตร์ เพราะว่าจบครูวิทยาศาสตร์ เป็นครูวิทยาศาสตร์ ส่วนครูบิ๊กเนี่ย น่าจะเป็นมนุษยศาสตร์มั้ง อยู่ทางนั้นล่ะ ทางนั้น นี่ เพิ่นเลยได้ร่วมงานนี้พี่น้องเนี่ย เพิ่นเลยติดงานนี้ ก็เลยสิเว้าสู่ฟังนี่ งานหยัง
มื้อแลงบ่
แม่น
มื้อแลงนี้นะครับก็คือจะเป็นงาน
จ้ะ เอาแค่ชื่องานมาก่อน บ่ต้องอ่านเบิดดอก
<laughs>
เอาแค่ชื่องานก็พอ
ชื่องานก็คือ
ค่ะ
พิธียกฉัตรพระพุทธมงคลอุบลประชานาถสังฆราช
โอ้ย อุทิศ ยาวแต่เนาะบัดนี้
และพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสครบรอบ 32 ปี วันพระราชทานนามราชภัฏ
คือเป็นงานของคณะสาขาวิชานาฏศิลป์ วิชานาฏศิลป์และการละคร คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
เพิ่นก็เลย
เพิ่นก็เลยบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเบิ่ง
แต่ว่าเพิ่นก็จะมีการแสดงในมื้อแลงนี่ อยู่ในนามของวงหมอลำบัวอุบล โดยคุณพ่อศิลปินแห่งชาติ คุณพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริม แล้วก็อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์และศิลปินรับเชิญอีกเยอะแยะเลย บักหลายเนาะ
แม่น
ผู้ใดแน่ อาทิเช่น
ศิลปินรับเชิญนี่
อาทิเช่น ที่เฮา
ตั้มน้อยเมืองอุบล จุนภาฟ้าอุบล ณ
ค่ะ
เดียวพงศธร เกิ้ลวิถีชัย หนึ่งวรัญญาแสงทอง
ค่ะ
แต๋มปริตา ค่ะ โบบรรณพร
เอาเป็นว่าที่ขาดไม่ได้ บิ๊กภูมิรินทร์
บิ๊กภูมิรินทร์ คนแรกเลยนี่
นี่ล่ะ นี่ล่ะพี่น้องคะ ที่เฮาอยากเว้าสู่ฟังว่าเหตุผลที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เพิ่นได้โพสต์ถึงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ส่งกำลังใจไป เพราะว่าเพิ่นติดงานของ ม.ราชภัฏอุบล
เสียดายเนาะปีนี้
นะคะ ค่ะ
เยินเยอะ เยินเยอะ เยินเยินบ่ได้มา
เอาแม่นติ
แม่น แต่ว่ามื้อคืนมาทำการแสดงอยู่ใน
งานเพิ่นหลายติล่ะ แม่นบ่
แต่บ่ได้มามื้อนี้น่ะ แต่ว่ามื้อคืนตอนซ้อมอะก็ไปอยู่เด้
อ๋อ แม่นบ่
แม่น
โอ้ เนาะ
ไปแจกทุนการศึกษาน้องๆ กันนะ
โอ้ จ้า จ้า ก็งานหลายเนาะ ก็ธรรมดา น้องบิว บิว
จิตรชริยา แม่น
จ้ะ
ก็ปีนี้บ่ได้มา
จ้ะ คือเพิ่นติดงานคือว่าเนาะ ก็เลย ส่วนผู้ใดว่างๆ พี่น้องคะ ก็ไปเป็นกำลังใจ หมอลำบัวอุบล วันนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ ลานพอก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มาชมกันนะครับ เพิ่นว่า
เสียดายบ่ได้มาเนาะ เยินเยอะ เยินเยอะ เยินเยิน
แม่น แม่น ก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็เบิ่งคนอื่นเยินให้ก็ได้นะคะ ส่วนมื้อนี้กำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋ง กำลังใจให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง คืนนี้อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
หน้าปั๊ม ปตท. เกษตรวิสัยนั่นล่ะ
ค่ะ
ถนนเส้นใหญ่นั่นล่ะ
อ๋อ จ้า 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 เอา พี่น้องไปม่วนซื่นกันเด้อค่ะเด้อ ไปเป็นกำลังใจได้หลาย แต่ว่าอีหล่าจักจะออกจากห้องอัดจักโมงบุนี่พี่น้อง
ก็บ่ไกลนะ เกษตรวิสัยมาไปร้อยเอ็ดบ่ไกล คราวเดียว
ร่วมเป็นกำลังใจและช่วยเชียร์กัน มื้ออื่นก็ติดตาม หน้าศาลแม่ฮันนี่ จักโมงบุนี่ ผู้ใดฮู้ข่าว
บ่ฮู้ล่ะ
พิมพ์บอกเนี่ยค่ะ
ส่งลูกแล้วเฮาก็สิเลยไปเลยนั่นนะบ่แม่นเลยไปหน้าศาลแม่ฮันนี่
ผู้ใด โอ้ย ขอโทษค่ะ ผู้ใดฮู้ข่าวพิมพ์บอกแน่ค่ะ ว่าซั่นเนาะ เอาละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องคะ เดี๋ยวจั่งพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจ อย่าลืมนะคะ เฮามีเสื้อช่องแล้วเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
เฮามีเสื้อช่องแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ